Double kill.
นี่ขจัดแมง สาบแล้ว
Triple kill.
แหมมันจะหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
Double kill.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
Triple kill.
บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
Quadra kill. Dominating. Double kill.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Double kill.
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
Team Wipeout.
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง <laughs> เป็นเด็กไปน้องน้อง ใครเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
Double kill. Triple kill. Double kill.